สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ Gunpla Builder by A นะครับ วันนี้ผมก็มีกันพลามารีวิว เป็นคลิปวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันเหมือนเดิมสำหรับกันพลาที่ผมจะรีวิวให้ชมกันวันนี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลย Real Grade Sinanju นะครับจาก Gundam Unicorn นะครับ คิดว่าคงมีหลายคนซื้อมาและได้ลองต่อกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็อย่างที่คอมเมนต์บอกผมมาใน เพจ Gunpla Builder by A นะครับว่า รู้สึกยังไงกับมันนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านดู ก็ไม่มีใครชมมันเลยสักคนเดียวนะ ส่วนใหญ่นี่ก็เชิงแบบ บ่นนะครับ จุดด้อยของมันนะครับ ที่พบเจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อต่อ จุดขยับ backpack ที่หนัก อะไรอ่ะ มีสีลอกด้วยก็มีนะฮะ แต่ว่ายังไม่อยากจะเชื่อไง เพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองต่อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าทุกคนน่ะโกหกผมหรือเปล่านะครับ มัน Real Grade ใช่ไหม Bandai ตั้งใจทำมันเต็มที่มากๆ เพื่อให้ออกมา ถูกใจกับคนที่สะสมกันพลาและเป็นแฟนกันพลานะครับ ดังนั้นเมื่อดูจากหน้ากล่องดูจากฟอร์มมาแล้ว มันต้องดีสิเนาะมันไม่ควรจะมีอะไรต้องบ่นใช่ไหมสำหรับ Real Grade Sinanju ตัวนี้นะครับอ่ะก็ไม่รู้เนาะเดี๋ยวให้ผมลองต่อดูก่อนแล้วกันนะครับ แล้วดีหรือไม่ดีเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปว่ากันตอนจบคลิปนี้อ่ะไปชมกันเลย Real Grade Sinanju สำหรับแผงของ RG Sinanju ตัวนี้นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 16 แผงนะครับ จากที่ผมแกะออกมาดูเนี่ย การแยกสีของพลาสติกในกล่องเนี่ย ค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ก็ อย่างเด่นๆเนี่ยก็คือแผงสีแดงนะครับ เหมือนมันพ่นแลกเกอร์ลงมาเลยนะ ก็คือเงานะครับ ถ้าจับเอามือลูบตรงเนื้อพลาสติกเนี่ยจะรู้สึกถึงความหนืดนะครับ คือมันไม่เหมือนพวกพลาสติกของตัวกันพลาทั่วไปที่เราจับแล้วเราจะรู้สึกลื่นๆ อันนี้ พอจับแล้วรู้สึกมันจะหนืดๆเหมือนมันพ่นอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวพลาสติกมันเงา มากขึ้นกว่าเดิมมาให้นะครับ ก็แผงสีแดงเนี่ยก็มีมาให้ด้วยกัน3แผงนะครับ ก็เป็นแผงใหญ่ๆแผงใส สีเหลืองนะฮะแล้วก็น่าจะเป็น effect part ของอาวุธ อันนี้เป็นปืน ตัวปืนเนี่ยมันจะออก สีเขียวขี้ม้านิดหน่อยนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ สีเยอะนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแผงสีทองนะครับ เราไม่ต้อง แปะสติกเกอร์สีทองที่เป็นลวดลายของ Sinanju แล้ว อันนี้คือเป็นพลาสติกที่เขาพ่นสีทองมาให้เลย สุดท้ายก็คือสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์แบบธรรมดาและสติกเกอร์ใสนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ฟอยล์ที่เป็นสะท้อนแสงมาให้จำนวนหนึ่งนะครับ สีแดงมันสวยนะผมบอกก่อนสีแดงนี่แบบ คือแดง แดงเฟอร์รารี่เลยอ่ะ ก็ 16 แผงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองประกอบกันดูว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แผงสีทองนี่มันทองสวยจริงๆนะ เงาวับเลยนะครับ เป็น ประกายสวยงามมากนะฮะ คือ Sinanju เนี่ยมันเป็นหุ่นที่ตัวใหญ่นะครับ ดังนั้นสเกลมันเนี่ยก็จะ ไม่เท่ากับพวกหุ่น กันดั้มทั่วๆไปนะครับ คือตัวมันจะสูงกว่า นี่แค่ขานะ ขานี่คือจะท่วมหัวของ คอนต้าอยู่แล้วนะครับ ต่อเสร็จก็คงตัวเบ้อเริ่มเลยนะฮะ ผิดต้องมาดูตัวนี้ <laughs> คนละรีวิวกันไอ้นั่นรีวิวไปแล้ว เกือบตาย บิดผิดไปขึ้นขาวเลย ตรงนี้คือ มันให้เราบิดอย่างนี้ลงซ้ายขวามานะครับ แล้วมันให้งอตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่มันก็ดันไม่บอกเราด้วยว่าไอ้งอเนี่ยมันงอได้แค่ด้านเดียว นะครับ ผมก็คือมันงอขึ้นอย่างนี้ได้ แต่ว่ามันงอลงข้างล่างไม่ได้ ผมก็ไปบิดผิดไง คือไปบิดตรงนี้มันขึ้นมานะครับ บิดมันขึ้นมาตรงนี้ ก็อย่างที่เห็น ขาวจั๊วเลย ดีไม่หัก คือแบบต่อ RG นี่ต้องแบบ ตั้งสติมากเลยนะ คือจะบิดอะไรนี่แบบต้องค่อยๆบิดอ่ะ ผมว่าบางที RG กันพลานี่มันก็ให้สติกเกอร์มาแบบงงๆเหมือนกันนะไออย่างอันเนี้ยเป็น โครงในนะครับ ช่วงไหล่นะครับ มันก็ให้สติกเกอร์มาแปะ นะครับ สีทองนะครับ ตรงนี้ สองข้าง คือผมก็งงว่า อ้าว ไอ้เหี้ย ตรงนี้แม่งชิ้นใหญ่ๆ ร่องใหญ่ๆกว่า ทำไมมึงไม่ให้มาด้วยวะ ทำไมต้อง ให้มาแค่นี้ ตรงนี้มันโชว์ มันมองเห็นได้หรือยังไง สำหรับตัว ชิ้นส่วนของ Sinanju ตัวนี้ RG นะฮะ มันก็ด้วยความที่พลาสติกมันเป็นแบบ เงาๆใช่ไหมสวย แต่ว่าพอตัดออกมาแล้วเนี่ย ใช้คีมตัดไปเนี่ย ก็ถ้าคีมไม่คมนะ ถ้าไม่ใช่คีมเทพหรือว่าคีมแหลมอะไรเนี่ย หรือแม้เป็นคีมที่ดีจริงๆอ่ะ คือตัดมันก็ยังเหลือรอยขาวๆอยู่ดีนะฮะ อย่างเนี้ย เห็นปะมันก็จะมีรอยขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันน่าเกลียดมากสำหรับคนที่แบบต่อดิบแล้วตั้งโชว์นะ ก็ ให้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็กันดั้ม marker เนี่ยแหละครับ ธรรมดานะครับ สีแดงครับ สีแดง เบอร์อะไรวะ GM 07 นะครับ 200 นะครับ ทาไปนะครับ ทานิดเดียวก็พอ แต้มๆ คือสีที่มันทาไปเนี่ย มันก็ไม่ได้เนียบมาก แต่ว่ามันก็ ทำให้ความขาวของรอยพลาสติกเนี่ยหายไปได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม มันก็จะเป็นสีแดงแล้ว ไอ้ที่ขาวๆก็จะหายไปนะครับ ก็ทั้งสองข้างเลย อันนี้ผมก็ทาแล้วข้างนี้ ก็ช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน อีกหนึ่งตัวอย่างของการให้สติกเกอร์มางั้นๆของ Bandai นะครับ อันนี้เป็นเกราะ ตรงหัวไหล่ของ Sinanju นะครับ เห็นป่ะ มันให้สติกเกอร์มาแปะอยู่ข้างใน อันนี้ผมติดอันนี้ไปแล้วเลยเห็นนิดหน่อยนะครับ เป็นสติกเกอร์สีเงิน มึงให้กูแปะด้านใน แต่ตรงนี้มึงไม่ให้กูมาแปะ ทั้งๆที่ตรงเนี้ยแม่งโชว์เยอะกว่าตรงนี้อีก นะครับ ก็ คือแบบ คือกูงงมึงอ่ะ คือเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> พื้นที่ กรอบสี่เหลี่ยมของการวางจุดสติกเกอร์ของแผ่นเนี้ยแม่งเต็มแล้วนะครับ มันก็เลยให้มาแค่ข้างในชิ้นเดียว ส่วนข้างนอกถ้าใครอยากจะทำ เป็นสีเงินนะครับ ก็ไปทำสีกันเอาเองนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ Bandai คุณใจดีมาก เยี่ยม ในที่สุดผมก็ต่อเสร็จสักทีนะครับสำหรับเจ้า RG Real Grade Sinanju ตัวนี้นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อย รู้สึกภูมิใจในชีวิตตัวเองเหลือเกิน โอเค อ่ะ ก็มาดู เริ่มกันด้วย ของที่แถมมาในกล่องก่อนเลยดีกว่าว่าเจ้า Sinanju ตัวเนี้ยมันมีอะไรแถมมาให้กับคนที่ซื้อมาต่อบ้างนะครับ อ่ะ ก็มาดูกัน เดี๋ยว Sinanju มึงเก๊กหล่อไปก่อนนะ อันดับหนึ่งเลย Full Frontal นะครับ ก็คือ Pilot คนขับนะครับ ชาอัสนาเบิล วิญญาณชาหาเหวอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ก็แถมมาเป็น figure หุ่นตัวจิ๋วๆนะครับ จิ๋วมาก คือจิ๋วที่แบบใครที่จะเอามาลงสีได้นี่ คุณต้องเก่งมากๆเลยทีเดียว ใครที่สายตาดีๆนะครับ แล้วชอบการทำสีผ่านกล้องจุลทรรศน์ ก็ เชิญได้เลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ ส่วนผมก็ขอบายไปก่อนนะครับ เพราะแม่งเล็กมากจริงๆนะครับ แต่ว่า คือ Bandai มันเก่งเนาะ คือเทคโนโลยีมันใช้ได้ คือมันแกะสลักมาซะแบบเนี้ยบอะ คือเนี้ยบเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ อ่ะ นี่ก็หนึ่ง อ้าว หล่นเลย เวน ต่อมาเป็น Beam Rifle นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกก็คือ มันจะเป็นพลาสติกที่ สีเขียวขี้ม้านะฮะ ไม่ได้เป็นสีดำหรือว่าสีเทานะครับ เป็นสีเขียวขี้ม้ามาเลย ก็ออกแนว military หน่อยนะฮะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า ก็สวยดีนะครับ ก็คือแกะสลัก detail มาก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับ ตรงนี้สามารถ เปิดออกมาได้อย่างนี้นะครับ เครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ ก็เหมือนบั้งไฟพญานาคบ้านเรานะครับ อันนี้ก็คือ beam rifle ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบกลมๆเหมือนกันดั้มไง อันนี้ก็จะเป็น เหมือนพลุไฟไม่ใช่นะฮะ ก็เป็น แสง เป็น beam เป็นลูกไฟออกมานะครับ เป็นประกายออกมานะครับ สีเหลืองๆ Beam Axe ก็ให้มาคู่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น effect part สีเหลืองๆใสๆนะครับ อันนี้ติดเข้ากับโล่ได้นะฮะ ก็คือ effect part จะให้มาแบบทั้งแบบยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบสั้นๆแบบนี้นะครับ ตัว ไอ ขวานของแม่งเนี่ย มันสามารถมาต่อกันได้นะ ก็ตรงนี้มันจะมีที่ต่ออยู่ นะครับ ที่ต่อ สองด้าน เรามาเสียบกันอย่างนี้ นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราให้ตัวหุ่นเนี่ยถือได้นะครับ ผมต่อถูกปะวะ อาวุธชิ้นสุดท้ายจะเรียกว่าอาวุธได้ปะ ก็คือโล่นะครับ โล่ ตัว สีทองทองเนี่ยกับสีดำเนี่ย มันไม่ได้เป็นสติกเกอร์เหมือนรุ่นเก่าๆใช่ไหมตัวนี้มันเป็นพลาสติกหล่อขึ้นมาเลย แล้วเราให้เราเป็นชิ้นๆ แล้วให้เราแปะแปะแปะทับๆเข้าไปนะครับ ตอนแรกผมก็อย่างที่บอกว่าเป็นห่วงว่า พอมันเป็นพลาสติกนูนๆแล้วเนี่ย มันจะดูแปลกๆหรือเปล่า คือดูมันไม่เนียนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าพอมาต่อเข้าจริงๆ มันเนียนนะ คือสวยเลยแหละนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลว่า สติกเกอร์มันจะลอกออกมาเป็นแผ่นๆหรือเปล่านะครับ ก็ข้างหลังก็ประมาณนี้ อันนี้คงไม่ใช่ของแถมนะ มันต้องมีอยู่แล้วแหละ backpack เนี่ย detail ค่อนข้างทำออกมาดีนะครับ ตรงช่วงเนี้ยที่มันเป็นเหมือน mechanic เป็นอะไรตรงเนี้ยก็ทำออกมาค่อนข้างละเอียดคมเลย ตรง booster เนี่ยมันก็แยกได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือกางได้นะครับ ตรงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะมีความ ยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับ อย่างนี้ขึ้นลงได้นะครับ เต็มที่นะครับ แต่ว่าอย่าไปบิดมากเลย เดี๋ยวจะหลวมซะเปล่าๆ ถังดับเพลิงนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้มา2แท่งเหมือนเดิมนะครับ เอาไว้ เผื่อไฟไหม้อะไรก็ดับเพลิงไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว backpack ด้านหลัง สิ่งหนึ่งที่จะเอามาเทียบให้ดูก็คือขนาดของความสูงของ RG ตัวนี้มันจะสูงกว่ากันดั้มตัวอื่นนะ RG 00 Conta นะครับ Sinanju นี่สูงประมาณ 15 เซน อันนี้คือแบนชีนอนนะครับ ใกล้เคียงกันเนาะ ใกล้เคียงกันมากขึ้น เพียงแต่ก็ยังตัวเล็กกว่า Sinanju อยู่ดีนะฮะ ก็ไปทำบัญชีอยู่ข้างหลังโอเคเมื่อกี้ลืมไปมือเนี่ยมัน คู่หนึ่งแล้วใช่ป่ะเป็นมือแบบล็อกเป็นรูสำหรับเสียบปืนเฉยๆนะครับแล้วมันก็แถมมือที่ ขยับนิ้วได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้ทุกนิ้วนะครับในแบบเรียวเกรดก็เป็นมือแบบ ขยับนิ้วชี้แล้วก็นิ้ว4นิ้วนะครับแล้วก็นิ้วโป้งซึ่งมันจะเป็นมือคนละแบบกับ Sinanju อย่างนี้นะคือมือ Sinanju ปกติมันจะเป็นมือกลมๆแต่มือแบบนี้มันเป็นมือแบบ ที่เขาแถมมากับเรียวเกรดอ่ะคือมันจะเป็นมีมือแบบเหลี่ยมๆนิดหน่อยนะครับก็อาจจะ ดูแตกต่างนิดนึงนะครับ ก็เอาไว้เปลี่ยนเล่นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นมือข้างซ้าย นะครับมือแบมือ มันมีข้างซ้ายข้างเดียวนะข้างขวาไม่มีผมก็งงๆเหมือนกันนะ ถ้าเป็นปกติเงี้ยอย่างเนี้ย BB Neo Zeong เนี่ย มันก็จะเป็นพลาสติกที่ ไม่ได้เงาอะไรนะครับก็เป็นพลาสติก สีแดงเลือดหมูนะครับแล้วก็ออกจะด้านๆด้วยซ้ำนะครับ semi-gloss นะครับประมาณนั้นในขณะที่จะเป็น Sinanju เนี่ย เห็นแสงเงาปะเห็นเงาที่สะท้อนแสงปะคือมันคนละอย่างกันเลยนะครับก็คือจะบอกว่าตัวพื้นผิวพลาสติกของตัว RG Sinanju เนี่ยมันค่อนข้างเงานะครับเงาวับมาเลยนะฮะก็มันอาจจะ ดีสำหรับคนที่ชอบต่อดิบนะครับแล้วก็ไม่อยากทำสีนะครับคือตัวนี้มันเงามาให้ละคือคุณไม่ต้องทำสีเพิ่มอ่ะ วันนี้ฐานตั้งหมุนฐานหมดยังไม่ได้ซื้อฐานมาใส่ <laughs> นะฮะก็หมุนมือไปก่อนแมนนวล เป็นไงดูความเงา ตัวหัวเนี่ยค่อนข้างจะหลุดง่ายมากนะครับถอดง่ายเลยอ่ะคือ RG ทุกตัวเนี่ยผมว่าหัวแม่งหลุดง่ายมากมันเหมือน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันถึงทำหัวมาให้แบบถอดง่ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ ลายตรงนี้เปิดได้นะครับ เดี๋ยวหาอะไรงัดกัน ลายตรงนี้เปิดได้ Open Hatch นะครับ เปิดได้ นะครับตรงนี้ก็ ยก นอกจากหัวหลุดง่ายแล้วเนี่ยไหล่มันก็หลุดง่ายด้วยนะเนี่ยคือมันเป็นแบบเนี้ย คือมันไม่ได้เป็นวงกลมที่เอาไว้ล็อกเสียบแต่ว่ามันเป็นแบบแค่ล็อกเพื่อให้เราเสียบอย่างนี้ง่ายๆหน่อยนะครับก็วางไป แบบ เนี่ยแค่นี้มันก็ติดละนะเวลาออกก็ดึงนี้เลยคือมันหลุดง่ายมากตรงนี้ก็ ปิดขึ้นปิดลงได้นะครับปิดขึ้นปิดลงได้ ตรงนี้นะครับก็ น่าจะเป็น booster ช่วงขา มันก็หมุนได้นะครับหมุนได้ตรงนี้ก็แยกได้ แยกก็โชว์ นะครับแล้วมันก็จะมีสติกเกอร์อยู่นะฮะซึ่ง สติกเกอร์ หลุดออกมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเห็นความเพเยอหรือเปล่านะฮะหลุดออกมาแล้วเรียบร้อย นะครับก็หมุนได้ทั้งสองข้างนะครับแยกได้ เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะมาติด backpack นะครับ ติด backpack ก็ไม่มีอะไรตรงนี้เป็นจอยอยู่แล้วสี่เหลี่ยมๆนะครับ ก็แค่เสียบเข้าไปข้างหลังมันมีรูให้เสียบแล้ว นะครับ จัดไปอ่ะ ปึ๊บ รอดไหม คิดว่ารอดป่ะ ขนาดจับนี่ยังไม่กล้าปล่อยเลยอ่ะ 1 2 3โอ้ยเหี้ยเรียบร้อย ตายอย่างเครียด ติดไปปุ๊บมันก็จะเอ็นมาข้างหลังอ่ะเนี่ยเห็นปะ คือเนี่ยมันดึง ให้ตัวเอ็นมาข้างหลังหมดเลยนะครับ ก็อาจจะต้องจัดท่าให้ เล่นสกีเล่นสกียืนได้เว้ย ใช่ไหมแต่มันก็แปลกๆไงมันจะเป็นแบบยืนแบบตัวเอียงๆนะฮะ ยืนแบบตัวเอียงๆ ก็พอยืนได้นะครับสรุปก็คือใส่ backpack ก็พอยืนได้นะครับแต่ว่าไม่สง่าผ่าเผย <laughs> ไม่สง่าผ่าเผยเท่าที่ควรนะครับประมาณนั้น นะ ก็ยังดีที่ยืนได้นะก็ยังดี หัวมันเนี่ยไม่เห็นลูกตาเลยนะคือหมวกมันเนี่ย ไอ้ตรงข้างหน้ามันบังมาซะปิดลูกตาหมดเลยนะครับผมก็ยังงงๆว่าเฮ้ยถ้าเป็นหุ่นจริงนี่มึงจะมองเห็นทัศนวิสัยยังไงวะ ขับไปเนี่ยหรือว่า full frontal มึงใช้มึงเป็น new type แล้วแบบว่า ใช้จิตสัมผัสเอานะเวลาขับไปแม่งไม่ต้องใช้ตาจากหุ่นมองเอาก็เห็นคู่ต่อสู้อะไรประมาณนั้นนะก็ สำหรับจุดขยับเนี่ยเจ้าตัวนี้มันเป็นด้วยความที่มันเป็น RG นะครับจุดขยับมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นอยู่แล้วนะฮะอย่างช่วง ไหล่เนี่ยอุ้ยหลุดเอาออกไปก่อนแล้วกันนะผมรำคาญแม่งมากเลย backpack เนี่ยแม่งเกะกะ <laughs> แล้วแม่งก็ คือใส่ไปแล้วมันก็ยืนไม่อยู่ไงหัวไหล่นี่ก็ อ่ะดูเนี่ยไหล่มันก็สามารถขยับมา คือด้านหน้าด้านหลังได้นะครับมันก็ ถือว่า โอเค ยืดหยุ่นนะครับในระดับหนึ่งนะครับแขนก็ คือถ้าคือผมว่า สาเหตุหนึ่งที่มันทำให้ไอหัวไหล่นี่แม่งหลุดง่ายๆอ่ะคือใส่ง่ายๆแล้วก็หลุดง่ายๆเนี่ยก็เพราะว่ามันอาจจะให้เราต้องการดัดท่า สำหรับคนที่อยากจะโชว์นะคือดัดท่าของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะครับคือด้วยการเอานี่ออกก่อนแล้วพอดัดเสร็จแล้วเนี่ยคุณค่อยติดไอ้นี่เข้าไปอีกทีหนึ่งข้างหลังนะครับมันก็จะมีที่ล็อกของมันให้อยู่ แบบหลวมๆเหี้ยๆนะครับ ช่วงแขนนะครับก็จะระดับนี้ก็สุดๆเลยนะครับก็งอได้เต็มที่ เอวก็โยกได้ คือมันโยกทั้งตัวคือโยกทั้งตัวผมบอกงี้เลยดีกว่า <laughs> นะครับมาดูขา งอ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ปู นะครับ ดูเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละระดับ RG นะครับ เราคงไม่ได้มาจับมันงอ เล่นท่า108พิสดารอะไรอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวแปะสติกเกอร์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โชว์สวยๆ จริงๆอ่ะมันสวยนะ สิ่งที่ผมชอบก็คือ ผิวพลาสติก โดยเฉพาะไอ้สีแดงของมันเนี่ย เงางามมาก คือซื้อมาเนี่ย ถ้าคุณไม่เก่งทำสี ไม่เคยทำสี แล้วกลัวว่า ความเป็น Sinanju มันจะไม่เปล่งประกายออกมานะครับ คือถ้าเป็นแบบ high grade พลาสติกมันก็จะ semi-gloss ก็คือ เป็นด้านๆกึ่งเงา ก็ไม่ได้ประกายอะไรมากมาย แต่อันเนี้ย คือมันเงามันมาเลยนะครับ คือเอาผ้าเนี่ยไมโครไฟเบอร์เนี่ยผมนั่งเช็ดเนี่ย เงาวิ่งเลยนะฮะ หลายจุดเนี่ยก็ค่อนข้าง ดีงามนะครับ อย่างเช่น ไอ้แผงสีทองเนี่ย สีทองมันสวยมากนะครับ แล้วก็ การที่มันเป็นพลาสติกมา ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ ดูดีกว่าที่ผมคิด ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ work แต่พอต่อมาแล้ว เฮ้ยมัน work ว่ะ มันเข้ากันดีเลย สีดำตัดกับสีทอง ไม่ต้องมานั่งแปะไม่นั่งแปะสติกเกอร์ สติกเกอร์เนี่ยแปะแปะไปแม่งม้วนลอกออกมาตามขอบอีกนึกภาพออกปะแต่เนี้ยพอมันเป็นพลาสติกแล้วมันไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นเลย พอผมแปะสติกเกอร์อะไรที่มันให้มาลงไปครบ ก็ยิ่งดูดีขึ้น คือดีกว่าไม่แปะ คือมันเป็นกันพลาที่ตัวใหญ่ด้วยไง ในระดับ1ต่อ1 cc เนี่ย คือตัวใหญ่กว่าตัวอื่นๆ กันดั้มตัวอื่นทั่วๆไปนะครับ ผมเลยรู้สึกว่าถ้าถามถึงในแง่ความคุ้มค่า ผมว่ามันคุ้มนะ มันคุ้ม สรุปรวมๆคือผมว่าเจ้า RG Real Grade ตัวเนี้ย เป็นกันพลาที่สวยสวยเลยสวยเลยนะครับ จะบอกว่าสวยมากก็ยังได้นะครับ มาถึงข้อเสียบ้าง ข้อเสียของมันก็อย่างที่หลายๆคนบ่นกันก็คือ ข้อต่อ โดยเฉพาะช่วงเอว ผมเน้นเฉพาะช่วงเอวเลยนะ ช่วงอื่นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ขาเนี่ยถือว่าแน่น นี่ผมยืนเฉยๆด้วย backpack ผมจับจนมันยืนได้แล้ว แต่ช่วงที่น่าเกลียดที่สุดคือเอว เอวมันอ่ะมันทำมาเป็นข้อต่อไหลซับซ้อนมาก แล้ว มันเอนทุกครั้งที่ติด backpack เข้าไป ต่อให้ไม่ติด แม่งก็เอน คือไม่รู้ว่ามันจะหลังแอ่นอะไรมากมาย คือ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Bandai มันต้องทำไอ้ข้อต่อช่วงเอวให้มันโยกเยกได้ด้วย คือผมไม่เข้าใจตรงจุดนี้จริงๆนะว่าเพื่ออะไร เพื่อความยืดหยุ่นในการบิดแล้ว แต่พอทำไปแล้วเนี่ย มันทำให้กันพลาไม่สามารถยืนตรงๆแล้วดูดีได้อะคือมันยืนแล้วมันหลังแอ่น ต้องใช้ความพยายามสูงกว่าจะดัดให้มันดูดีได้นะครับ ส่วนขาเนี่ยขาเนี่ยถือว่าดีกว่า Real Grade ตัวอื่นนะ คือแน่นเลยอาจจะเป็นเพราะว่าขาของ Sinanju มันใหญ่ก็ได้ แต่ส่วนที่น่ารำคาญที่สุดคือพวกเกราะอะไรพวกนี้มันหลุดง่ายมากนะครับ อย่างเช่นหัวไหล่เนี่ย คืออย่างที่ผมบอกไป คือมันทำมาให้เรา จับแขนดัดก่อนใช่ไหมแล้วค่อยนี่ติดเกราะเข้าไป แต่ประเด็นคือ มันหลุดง่ายเกินไปไอ้นั่นที่ผมรู้สึกนะ โล่มันนะมันให้ติดเอาตรงข้างไหล่ใช่ป่ะ แล้วแม่งติดยากมากนะครับ มันให้ติดเข้าไปในซอกของไอ้เกราะตรงหัวไหล่เนี่ย แล้วมันต้องกดไอ้เนี่ยลงไปตรงหลุม แต่ คือปัญหาจะเป็นเพราะผมไงคือนิ้วกูใหญ่ไง นิ้วกูสอดลงไปไม่เข้าไง พอกูสอดไปปุ๊บเกราะแม่งเด้งออกมาอีกนะครับ จริงๆอ่ะตอนต่อไม่มีปัญหาต่อง่ายนะครับ ต่อเรื่อยๆไม่ได้ง่ายมาก คือต่อได้เรื่อยๆมากกว่า มันจะมีปัญหาตรงที่ เริ่มมันจับท่าทางมาถ่ายรูป action อะไรพวกเนี้ย นรกเริ่มมาแล้ว เพราะว่า เกราะแม่งก็จะหลุด ไอ้เหี้ยอะไรกัน เอวแม่งก็ อรชรออนแอนอีกโยกเยกไปโยกเยกมานะครับ ไม่ตรงอีก คือ ติดโล่ไปเนี่ย ตัวเอียงเลย เพราะว่าช่วงเอวมันอ่อนมาก มันรับน้ำหนักไม่อยู่ โดยรวมผมชอบนะ ชอบ แม้ว่าตอนจับ ท่า action อะไรแม่งเนี่ยผมจะด่าแม่งไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว <laughs> แต่คือพอจับเสร็จดัดเสร็จอะไรเงี้ย มันก็สวยสวยงามนะครับ ทรมานตอนจับดัดท่าแค่นั้นคือเล่นท่ายากก็เหนื่อยหน่อยนะก็หวังว่าทุกคนจะ ได้ข้อมูลไปบ้างนะครับสำหรับ RG Sinanju ตัวนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็ไปพิจารณากันเอาเองแล้วกันนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวนี้ก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ คนที่เข้ามาดูคลิปรีวิวกันพลางผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็สามารถ subscribe ได้ตรงนี้เลยนะครับ ก็รีวิวนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวยนะแต่เล่นท่ายากก็ลำบากหน่อย